สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชมพระหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี รุ่นทรัพย์รุ่งโรจน์ปี 34 ถ้าพูดถึงหลวงปู่โต๊ะนะครับสำหรับนักสะสมเซียนพระ จะรู้จักกันดีเลยนะครับ ว่าพระของท่านได้รับความนิยมสูงมากนะครับ ราคาเช่าหาก็ค่อนข้างสูงเลย วันนี้นะครับเลยจะมาแนะนำสำหรับ คนที่อยากจะมีพระหลวงปู่โต๊ะนะครับ ไว้บูชานะครับ แต่อาจจะ ทุนทรัพย์ยังไม่มากนะครับ ทุนทรัพย์ยังไม่มากหรือบางท่านอาจเพิ่งเริ่มที่จะสะสมนะครับ เริ่มขยับจากราคาเบาๆไปค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่ามาเริ่มเรียนรู้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกนะครับว่าพระรุ่นนี้ ไม่ทันหลวงปู่นะครับ แต่ว่าธรรมชาติในการสร้างนี่ทำให้เราเข้าใจพระวัดประดู่ฉิมพีได้นะครับ แล้วมวลสารในการสร้างหรือพิธี ก็ถือว่าเป็นมวลสารดีมากนะครับ แล้วก็พิธีก็ดีมาก มวลสารในการสร้างรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นอัฐิ ของหลวงปู่นะครับ อังคารธาตุหลวงปู่โต๊ะนะครับ แล้วก็เป็นพระเก่าชำรุดมวลสารที่หลวงปู่เคยเสกไว้นะครับในยุคเก่านะครับ เอามารวมสร้างนะครับ เป็นมวลสารของพระรุ่นนี้นะครับ และพิธีก็ต้องบอกว่าเป็นพิธีที่ พิธีดีเลยนะครับ มีพระเกจิ ที่ขึ้นชื่อนะครับ ในยุคนั้น หลายรูปนะครับ มาร่วมปลุกเสกนะครับ อาทิเช่นนะครับ พระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อหยอด วัดแก้วเจริญนะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ แต่ยังมีพระเกจิอีกหลายรูปนะครับ ที่มาร่วมปลุกเสกนะครับ เลยอยากจะแนะนำนะครับ รุ่นนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าถือว่าเป็นพระดีอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวลสารไม่ว่าจะเป็นพิธีนะครับ แล้วก็พุทธศิลป์ในการสร้างก็ถือว่าเป็นพุทธศิลป์ของวัดประดู่ฉิมพีนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารับชมกันเลยครับ อันนี้มาในเป็นกล่องลักษณะเซตนะครับ3องค์เลย ด้านหน้านะครับ ก็จะมีชื่อ ระบุรุ่นนะครับ เป็นกล่องเซตเลย ด้านข้าง นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับของกล่องนะครับ ลักษณะนี้ครับ น่าจะเป็นกล่องเดิมจากวัดเลย นะครับ เรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับ ทั้ง3องค์นะครับ วางบน พระกำมะหยี่แดงนะครับ เป็นกล่องแบบนี้ก็ ดูสวยดีนะครับ เรามาดูองค์แรกกันก่อนเลยนะครับ จะเป็นพระปิดตานะครับ เรามารับชมองค์แรกกันก่อนเลย นะครับจะเป็นพระปิดตานะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับเป็นธรรมชาติเป็นพระปิดตาที่ เป็น เอกลักษณ์เลยนะครับของวัดประดู่ฉิมพีนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆวงเดือนนะครับ พบเจอในหลายองค์นะครับสำหรับพระปิดตานะครับ นี่นะครับจะมีเส้นบริเวณนี้เป็นเส้นลักษณะคล้ายวงเดือนนะครับทั้งสองข้าง เป็นลักษณะนี้นะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับยังไม่เจอ พระ ที่ทำเลียนแบบนะครับ ยังไม่พบเจอนะครับ เท่าที่เจอมา เนี่ยครับเรามาไล่ดูนะครับรายละเอียดนิ้วนะครับ ใบหน้านะครับเอกลักษณ์ของวัดประดู่นะครับ รูสะดือนะครับลึกนะครับไม่ตื้น กำไลข้อเท้านะครับคมชัดนะครับแข็งดู ไม่เบลอไม่ตื้นนะครับ ภาพรวมประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ จะเห็นรอยครูดนะครับที่เกิดจากในพิมพ์นะครับ ปั๊มนะครับ ลักษณะนี้นะครับเป็น รอยครูดของพระผงนะครับ อย่างเช่นนะครับวัดปากน้ำนะครับก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับจะมีเส้นครูดที่เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับสำหรับพระผงนะครับ เส้นครูดตรงนี้อาจจะ เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับเพราะจะมีเขี้ยวที่ลักษณะเดียวกันในพิมพ์เดียวกันนะครับ อีกเป็นหนึ่งจุดสำหรับการพิจารณาพระผงเลยนะครับ เส้นครูดพวกนี้ พอพระผงในการดูก็จะ มีรายละเอียดที่ น้อยกว่าพระเหรียญนะครับตำหนิ ต้องดูเนื้อดูพิมพ์นะครับดูลักษณะ ด้านข้างนะครับจะเห็นครีบ เนื้อเกินนะครับ ขึ้นมานะครับ หลายท่านที่ไม่เข้าใจอาจจะคิดว่าการมีครีบเนื้อเกินเนี่ยครับทำไม่เรียบร้อยนะครับแต่นี่ต้องขอบอกนะครับสำหรับสายตรงหรือสายที่ สะสมของวัดประดู่พระของวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เนื้อผงนะครับเขาจะมีลักษณะมีครีบเนื้อเกินเป็นธรรมชาติเป็นเอกลักษณ์ของเขาของวัดเลยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ขึ้นมาบางองค์นะครับ ที่ครีบเนื้อเกินเยอะๆ ออกมาเยอะๆก็มีนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดดูง่ายเลยนะครับสำหรับครีบเนื้อเกินหลายท่านไม่เข้าใจจะบอกว่าพระไม่เรียบร้อยนะครับที่เห็นครีบเนื้อเกินแต่สำหรับสายตรงนะครับจะเข้าใจกันว่า พระองค์นั้นมีความพิเศษนะครับที่มีครีบเนื้อเกินเยอะๆปิดลงมาทับหรือพับเข้ามาเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดดูง่ายและมีความพิเศษนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ยันนะครับ มีความคมชัดนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ชัดลึกลงไปนะครับ เนื้อมวลสารนะครับ เป็นลักษณะ นูนเล็กน้อยนะครับด้านหลัง นี่นะครับภาพรวมด้านหลังนะครับ ผิวมีความเป็นผิวแป้งวาวๆนะครับถ้าพระไม่ได้ใช้เลย ถ้าโดนเหงื่อผิวก็จะเปลี่ยนไปอีกลักษณะหนึ่งนะครับ แต่ความ บางท่านชอบแบบว่าผิวฉ่ำๆนะครับ อันนี้เดิมๆมาก็จะเป็นผิวแป้งๆต่อมานะครับเรามารับชม องค์ที่2เลย พระ ที่อยู่ในกล่องลักษณะนี้นะครับตอนแกะออกก็ต้องค่อนข้างระวังนิดนึงนะครับเพราะมีความกระชับนะครับและบางทีพระอยู่ในกล่องมานานนะครับ หลายสิบปีนะครับแกะออกมา อาจจะมีความแน่นก็ต้องระวังความชำรุดของพระด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะครับ ใบหน้านะครับ จะสังเกตเห็นเม็ดตาคมๆเลยนะครับสำหรับพระเนื้อผงนะครับ ลักษณะเม็ดตาคมมากเล็กคม ผิวพระมีลักษณะฟูนะครับเป็นขุยขึ้นมา ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ขอบข้างก็ตั้งนะครับ มีครีบเนื้อนะครับ ขอบนะครับขอบตัดขอบข้างนี่นะครับลักษณะเดียวกันนะครับจะมีเส้นคูดจากบล็อกนะครับเป็นธรรมชาติในการดูพระแท้พระผงนะครับ เนี่ยครับ ธรรมชาติเลยเส้นคูด จากในบล็อกนะครับ ลักษณะนี้ ครีบเนื้อเกินนะครับ ด้านหลังนะครับนี่นะครับโหครีบเนื้อเกิน ล้มเลยครับ ธรรมชาติของพระวัดประดู่เลยนะครับ ครีบเนื้อเกินลักษณะนี้มวลสารอย่างนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของทางวัดประดู่ฉิมพีเลย ถึงองค์นี้จะไม่ทันนะครับแต่ธรรมชาติการสร้างก็ยังมีเอกลักษณ์อยู่นะครับ นี่ครับ ใบหน้าของปู่นะครับ โพรงจมูกชัดเลยนะครับรายละเอียด ขนาดเป็นผ้าเนื้อผงนะครับก็ยังมีความละเอียดที่ ค่อนข้างชัดเจน ต่อมานะครับเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับ นะครับเป็นแท่งเลย ขอบสันเป็นแท่ง องค์พระสมเด็จนะครับแกะได้มีมิติงดงามมากนะครับ เนี่ยครับขอบข้าง เส้นคูดของบล็อกนะครับ ลักษณะชัดเจนนะครับเส้นคูด เนี่ยครับรายละเอียดเส้นคูด ด้านหลังเหมือนกันนะครับ มียัน คีบเนื้อนะครับเกินเป็นธรรมชาติ ล้มลงมาเลย การกด นะครับยันคมชัดนะครับ กระทัดรัดน่าใช้นะครับฟอนต์ตัวหนังสือลึกลงไปนะครับ ความคม ละเอียดโดยรวมนะครับ อ๋อรุ่นนี้นะครับจะมี2แบบนะครับมีทั้งฝังตะกรุดนะครับตะกรุดด้านล่างนี้กับไม่ฝังตะกรุดนะครับ เดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจว่าถ้าไม่ฝังตะกรุดแล้วจะไม่ใช่พระ แท้นะครับมีทั้งรุ่นฝังตะกรุดและไม่ฝังตะกรุดนะครับฝังตะกรุดด้านล่างนี้นะครับ ค่านิยมก็ไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ฝังตะกรุดจะได้รับ ความนิยมมากกว่านิดนึงนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ได้มาก็เลย เอามาให้ รับชมกันนะครับแล้วบางคนถ้าอาจเจอรุ่นนี้ อาจจะไม่รู้จักนะครับว่าพิธีเป็นยังไงดีไหม ถ้าเป็นรุ่นนี้แล้วตำหนิประมาณนี้นะครับมีความคมอย่างนี้ครับ ถือว่าเป็นพิธีดีเลยนะครับ ใช้ แทนพระที่ ราคาตอนนี้พระหลวงปู่โต๊ะราคาแรงมากนะครับเราใช้อันนี้แทนก่อนได้นะครับเพราะมีอังคารธาตุท่านนะครับแล้วก็ พระผง ที่ชำรุดที่ท่านได้ปลุกเสกไว้มวลสารที่ท่านปลุกเสกไว้ถือว่าใช้แทนรุ่นดังๆได้เลยนะครับใช้แทนกันได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นำมาแนะนำนะครับ ครับฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับเราจะมีข้อมูลดีๆมีพระ ที่บางทีอาจจะไม่รู้จักนะครับมานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับพระที่ผมได้มา ฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ